สวัสดีครับ ผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูข้อเสียนะครับของบ่อเลี้ยงหนูนะครับ แบบ4บล็อกเทิร์นนะครับ ฉาบด้านในนะครับ เป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะครับ ห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นรายได้คุณจะหายไปในพริบตานะครับ นี่ ไม่ใช่บ่อนี้นะครับ ก็จะเป็น2บ่อนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเกือบทุกบ่อนะครับ ที่เราใช้ขุนนะ นี่บ่อนี้ครับ แล้วก็อีกบ่อสุดท้ายนะครับ นี่เห็นไหมครับ เขาจะปีนขึ้นมานะครับ สำหรับหนูที่ว่าไซส์เดือนหน่อยๆนะครับ เขาจะชอบกระโดดนะครับ แต่ว่าถ้าไซส์2เดือนกว่าแล้วไม่มีนะครับ แต่อีกปัญหาหนึ่งนะครับ อันเนี้ยหมดคือหมดนะครับ อันนี้คือนี่คือมาแท้เล่นเฉยๆนะครับ นี่คือข้อเสียนะครับ นี่เขาแทะนะครับ เหลือบล็อกอีกชั้นเดียวนะครับ เราก็จะย้ายไปอีกบ่อหนึ่งก่อนนะครับ นี่ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะแทะเก่งนะครับ รุ่น2เดือนนะครับ2เดือนหน่อยๆ จะแทะเก่งมากนะครับ นี่ผมก็จะย้ายมาไว้บ่อนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวพามาดูอีกบ่อหนึ่ง ถ้าเขากัดอิฐทะลุนะครับเขาก็ออกไปทั่วเลยนะครับ รายได้คุณก็จะหายไปในพริบตานะครับ บ่อเมื่อกี้ก็เกือบ20ตัวนะครับ ถ้าเป็นหนูเนื้อโอ้หลายพันนะครับ อาจจะ 3-4 พันได้นะ เกือบ 3,000 นะครับได้นะครับ ถ้าเราชำแหละเองเนาะ นี่อีกชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็น่าจะเลิกกัดแล้วนะครับ ซึ่งเขาโตแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะเป็นชุดพ่อพันธุ์นะครับ นี่สายสวยๆนะครับ ยังว่างนะครับ ชุดนี้นะครับ ว่าง 4-5 คู่นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็จะมีตัวไม่ได้นะครับ ประมาณตัวหนึ่งนะครับอยู่นะครับ นี่สำหรับปัญหาบ่อปูนนะครับ ถ้าเขามีรอยแทะนะครับ เขาก็จะกัดได้นะครับ อันนี้ผมก็จะยังไม่ย้ายนะครับ แต่ผมจะเอาอิฐเทิร์นด้านหลังนะครับ นี่เวลาเขากัดทะลุนะครับ เราก็จะเห็นตั้งแต่ด้านในนะครับ ผมก็จะสังเกตแล้วนะครับ แต่อันนี้หนูก็ไซส์ใหญ่แล้วนะครับ ผมก็จะยังไม่ซ่อมนะครับ แต่ถ้าซ่อมก็ซ่อมได้นะครับ ก็ปูนมาแปะๆด้านในแล้วก็อิฐวางเลยนะครับ ไม่ต้องย้ายหนูออกเนาะ ข้อดีก็มาพร้อมกับข้อเสียครับ ข้อดีคือสามารถใส่หนูได้เยอะนะครับ แต่ข้อเสียของเขาคือ น่าจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ สำหรับหนูที่เอามาขุนนะครับ สำหรับพ่อแม่พันธุ์ก็สบายๆครับ ชิวๆเนาะ สำหรับบ่อนี้ครับก็เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็จะไม่กัดนะครับ ก็จะไม่ดื้อแล้วพวกนี้นะครับ ชุดนี้ผมก็จัดลงแบบ 3 ต่อ 1 นะครับ นี่นอนด้วยกันแล้วนะครับ ท้องหมดแล้วนะครับ ผมคลำท้องดูแล้วนะครับ น่าจะรออีกสักประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ก็น่าจะคลอดแล้วนะครับ ชุด 3 ต่อ 1 ไม่แยกคลอดนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับ มาให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ